สวัสดีครับ ต่อกันเลยนะครับ คลิปนี้เป็น อี พี ที่สามแล้วนะครับ เราจะมาต่อจากคลิปที่แล้วที่บอกว่าเวลาขึ้นไปเนี่ย เราจะสามารถดูได้อย่างไรว่ามันจะขึ้นถึงจุดไหนนะครับ โอเค เริ่มต้นจาก กราฟที่มัน ขึ้นก่อนนะครับ ปึ๊บ มีเส้นแนวรับ มีเส้นแนวต้าน คลิปที่เราสอนว่าถ้ามันเบรกขึ้นไปเนี่ย มันอาจจะ ลงมาทดสอบก่อน แล้วค่อยขึ้นต่อ ทีนี้คำถามว่า มันจะขึ้นต่อถึงจุดไหน เราต้องลองย้อนกลับไปดูครับ อย่างแรกเลย มันมาจาก มันลงมาจากตรงจุดไหนหรือเปล่า ถ้ามันลงมาจากจุดนี้ มียอดเดิมใช่ไหมครับ เราสังเกตไว้ก่อนเลยครับ ตีเส้นไว้เลยครับ มันน่าจะไปถึงยอดเดิมแน่นอน เป็นไปได้ที่จะ ไปถึงยอดเดิมแน่ๆ เพราะฉะนั้น ถ้ามันหลุดตรงนี้ไป ซื้อเข้าตรงนี้ปุ๊บ มันกลับตัวปุ๊บ มาทดสอบปุ๊บ แล้วกลับตัว เข้าเลยครับ เข้าเลย แล้วไปรอดูเลยครับ ว่ามันยอดเดิมมันอยู่ตรงไหน มันไปถึงยอดเดิมแน่นอน เป็นไปได้สูง พอถึงยอดเดิมปุ๊บ อาจจะย่อลง หรือ อาจจะ ทดสอบนิดหน่อย แล้วก็ทะลุ ไปต่อก็ได้ นะครับ ทีนี้เนี่ย จริงๆแล้วเนี่ย ยอดแต่ละยอดมีความสำคัญหมดแหละ ถ้าทะลุมาตรงนี้ ก็ยอดนี้ก็มีความสำคัญ แต่ไม่มาก ลองสังเกตดูครับ เวลาไปชนยอดเดิมแล้วเนี่ย กราฟมีอาการยังไงหรือเปล่า มันสะทกสะท้านกับเส้นนี้ไหม นะครับ โอเค ต่อไป ขาลงก็เหมือนกัน ถ้ามันลง อยากรู้ว่ามันจะลงถึงไหน หลุดมาปุ๊บ มันอาจจะ ขึ้นไปทดสอบก่อน แล้วก็ลงต่อ ลงถึงไหนแล้วครับ ที่ต้อง ย้อนกลับไปดูยอดเดิมก่อนครับว่า ยอดเดิมมันเนี่ย มันอยู่ตรงไหน ลากเส้นมาเลยครับ จุดจุดนั้นแหละครับ คือเป้าหมาย เป้าหมายของมัน มีโอกาสที่จะลงไปที่ยอดเดิม เส้นเดิม ลงมาแล้วทำไงครับ สังเกตครับ เฝ้ารอติดตามดู ว่ามันจะเอายังไงกับเส้นนี้ มันจะเอายังไง จะเอายังไงกับแนวรับแนวนี้ มันอาจจะรับอยู่แล้วก็เด้งขึ้นกลับไปเหมือนเดิม หรือ มันอาจจะหลุดเส้นลงมาลงต่อก็ได้ เพราะฉะนั้น สิ่งที่เราต้องทำคือถึงตรงนี้ปุ๊บขายออกก่อนเลย แล้วก็เฝ้าดู เฝ้าดูอาการก่อนครับ ถ้าดูอาการแล้วมันจะเด้งขึ้น เราก็ค่อยว่ากัน ถ้าดูอาการแล้วมันลงต่อ เราจะ short ต่อจะ S ต่ออะไรก็แล้วแต่เลยนะครับ โอเค ทีนี้ผมจะแถมให้ วันนี้ ผมพาไปดู หมี จะพามาดูหมี หมีคืออะไร หมีคือภาวะ ของการที่ราคาตกลงเรื่อยๆ มันเป็นลักษณะของหมีที่เวลาโจมตี ศัตรูเนี่ย มันจะตะปบลง มือของหมีเนี่ยจะตะปบลงฮะ โฮกโฮกเนี่ยหมีตะปบลงโฮกโฮก <laughs> มันก็เลยเหมือนกับราคาที่ ที่ลดที่ตกลง เขาเลยเรียกว่าภาวะหมี ทำไมไม่เรียกภาวะแมวบ้างเนอะ แมวก็ตะปบลงเหมือนกันเนาะ <laughs> เอาโอเค ภาวะหมีเป็นยังไง คือราคาที่ หล่นลงมาแล้วเนี่ย จะเกิดการพักตัวครับ พักตัว พักตัวแล้วยังไง พักตัวแล้วมัน ก็ลงต่อครับ เพราะมันทะลุ จุดนี้มาได้ แล้วลงต่อเนี่ย ลักษณะอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าภาวะหมี คืออาการที่ กราฟจะลงต่อ เป็นไปได้สูงมาก ถ้าเจอลักษณะอย่างนี้นะครับ กราฟวิ่งลงมาแล้วมาพักตัว แล้วลงต่อ แน่นอนเลย จุดที่เราสังเกตเนี่ยควรจะสังเกตตั้งแต่ตรงนี้แหละ มัน มันลงมาแล้วพักตัวอยู่ในกรอบแบบนี้ ให้เฝ้าระวังต่อเลยครับว่ามันจะลงต่อ นะครับ อาจจะเกิดภาวะหมีแน่ๆ อีกลักษณะหนึ่งก็คือ ลงมา แล้วพักตัว เป็นแบบสามเหลี่ยม ได้หมด เฝ้าดูตอนมันจะทะลุลงมาครับ ถ้ามันทะลุลงมา เตรียมเข้าเลยครับ เตรียมเปิดเอสเลยครับ ส่วนไปขายเมื่อไหร่นั้นก็ไปดูย้อนหน้าเมื่อครู่นี้ เช่นเดียวกันครับ มีภาวะหมีก็ภาวะกระทิง ลักษณะของการโจมตีกระทิงก็คือ กระทิงจะโจมตีด้วยการขวิดขึ้น ก็เหมือนกับราคาที่ขึ้นไปนะฮะ ภาวะกระทิงมันจะลักษณะคล้ายๆกัน ตรงข้ามกัน เมื่อราคาสูงขึ้นมาแล้ว มันก็ต้องมีการพักตัวบ้าง พักตัว พักตัวเสร็จมันก็จะพยายาม ที่จะทะลุ ขึ้นไปต่อ นะครับ ให้เฝ้าดูครับเฝ้าดูว่ามันจะทะลุไหม ถ้าเฝ้าดูทะลุก็ เตรียมเข้าเลยครับ เตรียมซื้อเลยครับ นะครับ เหมือนกัน ลักษณะเป็นสามเหลี่ยมก็ได้ครับ เป็นสามเหลี่ยม โอ้โทษ โทษทีคนละสี เป็นสามเหลี่ยม เป็น triangle เฝ้าดูนะครับว่ามันจะทะลุไหม ถ้าทะลุก็เตรียมเข้าเลยครับ โอเคนะครับ ลองไปลองไปเปิดเปิดหาดูครับเจอแน่นอนไปเปิดดูกราฟย้อนหลังเลยนะครับเจอแบบนี้แน่นอน แล้วลองเอามาฝึกดูครับ ฝึกดูว่าเรา มองกราฟออกไหม โอเคครับ แล้วเดี๋ยวจะไปดูกราฟจริงให้ อ่าเรามาดูกราฟจริงกันนะครับนี่คือ กราฟจริงของภาวะกระทิง กระทิงเนี่ย มันก็ เหมือนกับราคาถูกขวิดขึ้นไปนะครับขึ้นไปขึ้นไปปุ๊บเห็นไหมครับ ทีเนี้ยพอขึ้นไปปุ๊บมันก็จะขอพักตัวก่อน ขึ้นมาปุ๊บพักตัวสักเล็กน้อยแล้วก็พยายามที่จะทะลุแนวต้านขึ้นไป พอทะลุแนวต้านขึ้นไปได้ปุ๊บเห็นไหมครับตามทฤษฎีตอน อี พี แรกๆเนี่ย อี พี ที่แล้วผมจะบอกว่ามันขอ ลงมาทดสอบนิดนึง ดูความแข็งแรงของเทรนก่อน ดูความแข็งแรงของแนวรับก่อนว่ารับอยู่ไหมถ้ารับอยู่โอเค ขึ้นต่อเลยครับขึ้นต่อเลย เห็นไหมครับ พอขึ้นต่อปุ๊บเนี่ย เป็นไงครับ พักตัวอีกแล้วครับเห็นไหมครับมันก็จะไปพักตัวรูปแบบเดิมแต่ ก็จะเป็นรูปแบบของกระทิงอยู่นะครับแต่เพียงแต่ว่าไม่ใช่พักตัวรูปสามเหลี่ยมเป็นพักตัวในกรอบแนวรับแนวต้านแบบนี้ ลักษณะ แบบนี้เหมือนเดิมครับก็ยังเป็นหมีกระทิงอยู่ พอมันทะลุไปได้ พอมันทะลุไปได้ก็ไปต่ออีกครับเห็นไหมครับ ทีนี้เนี่ยเวลาเราจะดูว่าจะขายตรงไหนเนี่ย เราดูไม่ออกใช่ไหมครับอย่างนี้ผมบอกว่า ผมบอกว่าให้ย้อนไปดู ในยอดเดิม ยอดจุดเดิมอยู่ตรงไหน อย่างกรณีนี้หายอดยากเพราะว่า มันขึ้นมาไกลแล้วครับหายอดเดิมไม่เจอ ลองใช้วิธีนี้ครับ วัดวัดระยะ เนี่ยครับ จากจุดเดิมที่มันขึ้นมา มันสูงประมาณนี้ เวลามันทะลุกราฟทะลุ ทะลุสามเหลี่ยมทะลุแนวรับแนวต้านขึ้นไปเนี่ย มันก็จะประมาณนี้ครับ เห็นไหมครับความสูงใกล้เคียงกัน นะครับ โอเค ลอง ลองนำไปใช้ดูนะครับเพื่อนๆ ลองไปเปิดกราฟดูเก่าๆนะครับ ว่ามันเป็นอย่างนี้ไหม ลักษณะของกระทิงก็จะเช่นเดียวกัน โอ้โทษที ถ้าเป็นหมีก็เช่นเดียวกัน เพียงแต่มันกลับด้านเป็นด้านลงแค่นั้นเองนะครับ โอเค แล้วพบกันใหม่ครับกับ อี พี หน้า สวัสดีครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนฟังแล้วเข้าใจ ฟังแล้วถูกใจ ช่วยกดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจมาทำคลิปให้ฟังกันต่อครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ